เพราะปัจจุบันมุสลิมกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ละหมาด เยอะ มีไหมมุสลิมที่ไม่คุมฮิญาบ มี และคุณจะเรียกร้องคีลาฟะห์แต่คนที่เป็นมุสลิมยังไม่มีอิสลามอยู่ในหัวใจเลย เชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดินอันบานีทำให้ผมจะต้องตระหนักในความคิดของท่าน ท่านคิดดีมากเลย ท่านบอกไว้ดีมากเลย ก่อนที่ท่านจะสถาปนารัฐอิสลามให้เกิดขึ้นบนหน้าพื้นแผ่นดิน ให้ท่านสถาปนารัฐอิสลามในหัวใจของท่านเสียก่อน ประเด็นคือคนมุสลิมปัจจุบันเนี่ยอ่อนแอ ก่อนที่จะเรียกร้องคีลาฟะห์แบบยามาอิควานช่วยเรียกร้องคนในครอบครัวของท่านให้ละหมาดก่อน ให้อยู่ในอิสลามเนี่ยมันอยู่ในอีหม่านที่อยู่ในใจและแสดงออกมาทางภายนอกเสียก่อน เพราะปัจจุบันมุสลิมกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ละหมาด เยอะ มีไหมมุสลิมที่ไม่คุมฮิญาบ มี และคุณจะเรียกร้องคีลาฟะห์แต่คนที่เป็นมุสลิมยังไม่มีอิสลามอยู่ในหัวใจเลย นี่คือคำพูดของเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดินอันบานี สิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังคืออุดมการณ์ให้มันเกิดขึ้นจริงก่อน และมันจะเป็นแรงผลักดันในการก้าวและพัฒนา